มาค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พับเสื้อผ้าใส่กระเป๋านะคะ พับเสื้อผ้าใส่กระเป๋านะคะ อ๋อ อย่าลืมนะคะ สเปรย์ฉีดผ้ารูปเรียบลื่นนะคะ พกติดตัวพกติดใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะ เวลาคุณไปถึงที่พักนะคะ แล้วคุณเอาผ้าเสื้อผ้าออกมานะคะ มันยับยุยี่อย่างเงี้ย คุณจะใส่เดินออกไปเหรอคะ นี่เลย คุณหยิบสเปรย์ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะคะ สเปรย์ฉีดผ้ามหัศจรรย์มากเลยค่ะ คุณฉีดไปเลยนะคะ ฉีดใส่ผ้าไปเลยค่ะ แล้วคุณก็วางกับพื้นนะคะเรียบแล้วคุณก็แค่ใช้มือลูบนะคะ ลูบนะคะ กับพื้นเรียบๆนะคะ หรือคุณจะแขวนไว้ที่หน้าต่างนะคะ หรือใครก็ได้ช่วยจับนะคะ แล้วคุณก็ใช้ มือของคุณเนี่ยลูบไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนผ้าคุณเนี่ยเรียบหน้าใสมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมพกไปนะคะ สเปรย์ฉีดผ้ารูปเรียบรื่น 299 ค่ะ